เมื่อพบว่า their son or daughter ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้น is sleeping in the gold mine หลับอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ gold mine mine ตัวนี้แปลว่าเหมืองนะครับ gold แปลว่าทอง เหมืองทอง หลับอยู่ในเหมืองทองก็แปลเป็นสำนวนว่าหลับอยู่บนกองเงินกองทองนั่นเอง
มาเรียนกันต่อหน้า สามสิบ นะครับ หนังสือม สี่ Flash On English นะครับไปเร็วเลย นั่นก็คือให้ match the photo นะครับ ให้จับภาพให้จับคู่นะครับ ภาพด้านบนนี้กับคำศัพท์นะครับนะ ก็มีคำว่า pound coin นะครับ ก็คือเหรียญเงินปอนด์นะครับ มีคำว่า fish and chip shop นะครับ ก็คือชื่อร้านนะครับ มี post box นะครับแปลว่ากล่องไปรษณีย์นะครับ มี hot and cold tap นะครับ มีแถบแสดงความร้อนความหนาวความเย็นนะครับ มีผับนะครับ มี double decker bus นะครับ ก็คือรถโดยสารสองชั้นนะครับ มี Black London Taxi นะครับ ก็คือมีรถแท็กซี่นะครับนะ แล้วก็มี Daily Daily นี่ข้อ G เดี๋ยวคืออะไรนะครับ Daily อ๋อชื่อร้านนะครับนะชื่อร้านข้อ G โอเคไปต่อนะครับ ผมไปรวดเร็วเลยนะ นั่นก็คือ Claudia Blog นะครับ Claudia Blog ก็คือเป็นหัวข้อสั้นๆนะครับ จะเขียนเกี่ยวกับกรุงลอนดอน โอเคเลยนะครับ แล้วก็เฉลยแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็จบแล้ว นั่นก็คือนะครับ Claudia Blog เขียนว่า why London is different ทำไมเมืองลอนดอนหรือกรุงลอนดอนมีอะไรที่แตกต่างนะครับนะมากมายเอามาแปลกันก่อนนะครับนะ นั่นคือ London is uh, a great city นะครับลอนดอนเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับผม and it is really special แล้วก็เป็นเมืองที่พิเศษ because there is a huge variety of things เพราะว่ามันมีสิ่งที่ต่างแตกต่างมากมายนะครับให้ทำนะครับ to do. It has got everything นะครับ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้ง culture วัฒนธรรม Great Museum นะครับ ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ มีวัฒนธรรม มีพิพิธภัณฑ์นะครับที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าที่ดีนะครับนะ มี Art Gallery นะครับ มีหอศิลป์นะครับ มี Theater โรงภาพยนตร์โรงละครตัวทีครับ มี Food is great นะครับ อาหารก็แสนจะอร่อยนะครับ It is not just fish and chip ไม่มีเฉพาะไม่ใช่เฉพาะร้าน Fish and Chip เท่านั้นนะครับ ที่เป็นร้านอาหารอร่อย It is international มีร้านอาหารนานาชาติด้วยนะครับ We have good food from all over the world นะครับ เรามีอาหารทั่วโลกมาให้รับประทานนะครับ and in Soho ในร้านโซโฮหรือในเมืองโซโฮนะครับ We have got great Italian delis นะครับ delis นะครับ แปลว่าจานอาหารที่อร่อยนะครับนะ มีอาหารที่อร่อยจากประที่เลื่องชื่อนะครับ จากประเทศอิตาลี As an Italian นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนอิตาลีนะครับ I am very happy in London นะครับ ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับ ในการที่อยู่ในกรุงลอนดอน There are forty thousand Italians in London นะครับ มีคนชาวอิตาลีอยู่ในกรุงลอนดอนถึง สี่หมื่น คน and seven Italian students at London University นะครับ และก็มีนักเรียนชาวอิตาลีนะครับ มาเรียนในกรุงลอนดอนอยู่ถึง เจ็ดร้อย คนนะครับ We have got an Italians in London website เรามีเว็บไซต์ของชาวอิตาเลียนในกรุงลอนดอนด้วยนะครับ Check it out เข้าไปดูกันเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น London great for students like me นะครับกรุงลอนดอนนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับนักเรียนเหมือนอย่างฉันนะครับ It has got club and cafe มีคลับมีคาเฟ่นะครับ It's got park and museum นะครับ มีสวนสาธารณะมีพิพิธภัณฑ์ and it has got a great music scene music scene แล้วก็มีฉากนะครับนะเกี่ยวกับดนตรีต่างๆนะครับ ให้ที่ดีๆด้วยนะครับนะ Then the shopping in London is paradise แล้วก็การช้อปปิ้งในกรุงลอนดอนนั้นเป็นสวรรค์อย่างยิ่งเลยนะครับนะ The city has got really fantastic นะครับ shop ในเมืองนั้นจะมีร้านที่อ่า fantastic สวยๆ มากมายนะครับ from the huge department store นับจากนะครับห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตอย่างเช่นห้าง Harrods นะครับ แล้วก็ห้าง Harvey Nichols Nichols นะครับ To expensive boutique นะครับ in Bond Street แล้วก็ในถนน Bond Street นะครับนะเป็นถนนที่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับที่ราคาแพงนะครับนะ and the Kingston Kingston Bridge นะครับมีสะพานนะครับอ๋อมี Knightsbridge โทษทีครับไม่ใช่ Kingston มี Knightsbridge นะครับ to trendy fashion chain นะครับ ซึ่งเป็นร้านขายสินค้าที่เป็นแฟชั่นทันสมัยนะครับนะ like a Topshop นะครับ เช่นร้านต่างๆนะครับนะที่อยู่ในระดับท็อปนะครับนะหรือว่าชื่อร้านทับศัพท์ไปเลยนะครับ และก็ร้าน เอช แอล เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม เป็นต้น But แต่ว่า London isn't just one city แต่ลอนดอนไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองเมืองเดียวนะครับ It's a multicultural patchwork นะครับ มันก็เป็นชื่อนะครับนะของหลาย ๆ ประเทศนะครับที่มีมาตั้งกลุ่มหรือว่ามาตั้งชมรมกันไว้ในประเทศในกรุงลอนดอนนะครับ เช่น ชมรมของแอฟริกันลอนดอนนะครับ ชมรมของเอเชียลอนดอน Japanese ลอนดอนกรีกลอนดอน Polish ประเทศโปแลนด์นะครับนะ Polish ลอนดอนนะครับ Irish ลอนดอน อิตาเลียนลอนดอนแล้วก็ Chinese ลอนดอนเป็นต้นนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะมาดูคอมเมนต์นะครับจากผู้คนกัน ซึ่งวันนี้หน้าที่ สามสิบ นะครับ ก็มีคำถามอยู่อีกหน้าสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายนะครับ ถามว่านะครับ how much do you know about London? Underline the correct option. คุณรู้จักกรุงลอนดอนมากน้อยแค่ไหนให้ขีดเส้นใต้นะครับ นั่นคือ London is the southeast of England นะครับ ก็คือกรุงลอนดอนจะอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับของประเทศอังกฤษ ตอบ Southeast นะครับนะข้อที่สอง London has got นะครับ one hundred theaters นะครับในกรุงลอนดอนนั้นมีโรงละคร หนึ่งร้อย โรงนะครับ London has got a famous clock นะครับลอนดอนมีหอนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่นะครับ ชื่อว่าหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ There are นะครับ fourteen million people in London นะครับในประเทศในกรุงลอนดอนนั้นนะครับผมมีคนอยู่ สิบสี่ ล้านคนนะครับนะเฉพาะกรุงลอนดอนนะครับ The Tube นะครับก็คือรถไฟใต้ดินนะครับนะที่มีชื่อมากมีชื่อเสียงมากนะครับ เขาเรียกว่า Metro System นะครับคือระบบขนส่งใต้ดินนะครับ ระบบขนส่งมหานครนะครับ เป็นรถไฟมหานคร The name of the river in London นะครับ ชื่อแม่น้ำที่ชื่อดังนะครับ ในกรุงลอนดอนก็คือแม่น้ำเทมส์ เป็นว่าคุณครูรีบจบเลยนะครับหน้าที่ สามสิบ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับนะการสอนของกระผมนะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มวันนี้ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.